พี่ทิวคะซองก็อยากได้มากเลยค่ะ
หาเองไอสัตว์
เฮีย
ไม่ต้องพยายามทำเสียงเหมือนน้องน้องมันเสียงไม่ได้ตอแหลแบบมึงไอสัตว์
โอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงพูดดีๆกูอยากจะหาให้อยู่หรอนะ มึงเรียกเรียกเรียกกูว่า
ก็เผื่อพี่ทิวจะหันมาสนใจต่อมาก
สนใจคุยอะไรนะสัตว์
พี่ทิวค่ะ
พี่ทิวทำไมพี่ทิวทำอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยถ้าเกิดมึงไม่เลือกคำเสียงอย่างนี้นะไอ้สัตว์มึงจะไม่ได้ของจากกูตลอดชีวิตแล้วหูฟังมึงก็ไม่ต้องเอาไอ้สัตว์
กูจะเลิก
มึงก็ไปหาเอาเอง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer
สวัสดีค่ะพี่ทิวค่ะ มีแฟนหรือยังเลยคะพี่ทิว
ตอแหลสัตว์
อ่ะ
เฮีย โอ้โอ้โอ้กระตุกไงอะไรอ่ะเอาวัดโอ้โอ้มีคนตามมาปะเนี่ยโอ้โหเฮียกระตุกที่ผาย โอ้ อะไรอ่ะ What What
What's your name your name your name
ช่วยน้องหน่อยกูค้ำให้
อ๋อ ผมไม่ว่าผมนึกว่ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงมานะตัวเนี้ยเดี๋ยวให้น้องจัดการน้องแก้แค้นมันจะไปไหน
จับแล้วเหรอ พี่จับแล้วเหรอ
น้องน้องจัดการมันดิ
บั๊กจังอะ
น้องจัดการมันดิ
ทำไมรอบนี้มันบั๊ก
เอ๊ะมีรอยเท้า
มีมี เอาอะไรนะเอายาเหรออันนี้โยนให้แล้ว โยนให้แล้ว
ผมว่าตอนนี้พี่น่าจะหลอนอยู่นะ
น้องคุณสามอ่ะ
เอาค่ะพี่ทิว
ไม่ได้ถามมึง
โอ้ย
ค่ะพี่ทิว
ได้พูดกับน้อง
พี่ถามน้องอะ
ถามว่าอะไร
เอาคูณสามเปล่า
เก่า
เอาค่ะพี่ทิว
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็จับได้
เอาไป
I got supplies.
พี่ทิวทำไมพี่ทิวทำอย่างนี้อะคะ
โอ้ยเสียงอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยเหี้ยกูงงหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึง
เบาๆนะ
หมดแล้วเหรอข้างพวกมันอะ
อาจะหมดแล้วนะคะพี่ทิว
รอยเท้าใคร บอก
เฮ้ย
เออไม่เชื่อ
อ๋อ
หัวเป็นได้ตัวเดียว
ไม่เป็นไรน้อง
ทุกครั้งที่กูได้ยินเสียงปืนนี่กูผวาตลอดเลยคือมันน้องน็อก
เอาคูณหกเปล่า
มีแล้วมีแล้วเล่นเลย
เอาค่ะเอา
ใครเอา
เบอร์หนึ่งค่ะ
อืม ไม่อยากให้แล้ว
เหี้ย
ไม่มี เอ็ม โฟร์ เลย
เอาเอามานี่มาเอาปืนไป
ทำไมอ่ะ ก็ได้ยินชัดไหม
เอ้ย สุโคยรังอีก
อืมบักจังเลย
เกล
อะไร
วิ่งมาเร็วเมื่อกี้มีคนยิงมึงอยู่นะตรงนั้น
น้องน้องเอากิฟแทงป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีคุยอะไรไอ้สัตว์นี่ไม่ยังไม่เชื่อกูกูพูดเรื่องจริง
แอบ
เลือดกูเต็มเลย
ฮะ
มีแล้ว
ในเป๋าสามบาทเนี่ย
พี่ทิวคะซองก็อยากได้มากเลยค่ะ
หาเองไอสัตว์
เหี้ย
ไอ้สองมาตรฐาน
มึงพูดดีๆกูก็น่าจะน่าจะหาให้อยู่หรอกไอสัตว์ เสียงมึง
อ่า
ตอแหลเกินเกินกูจะรับได้ไอสัตว์
กูจะพูดดีๆ
คุย ไม่ต้องพยายามทำเสียงเหมือนน้องน้องมันเสียงไม่ได้ตอแหลแบบมึงไอสัตว์
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงพูดดีๆกูอยากจะหาให้อยู่หรอกนะ มึงเรียกเรียกเรียกกูว่าพี่ทิว
ก็เผื่อพี่ทิวจะหันมาสนใจซอมาก
สนใจคุยอะไรนะสัตว์
พี่ทิวค่ะ หนูอยากได้เอ็มโฟจังเลยพี่ทิว
ซอก็อยากจะให้พี่ทิวหันมาสนใจซอบ้าง
นาหีบ่ายเลยเหี้ย ไปเถอะรีบมูฟ
วิ่งกลับ
เฮ้ย นี่ไงคน
ผมอยากได้ธนู
ยิงกู
ตายเลยตัวเดียว หมวกสามน้องมาหมวกสามแล้ว
เอาค่ะพี่ชิว เกาะกูจะแตกด้วย
เนี่ย
<laughs> อ๋อมีแล้ว
พี่ทิวทำไมพี่ทำอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
พี่คนดัง
ถ้าเกิดมึงไม่เลือกคำเสียอย่างนี้นะไอ้สัตว์มึงจะไม่ได้ของจากกูตลอดชีวิต แล้วหูฟังมึงก็ไม่ต้องเอาไอ้สัตว์
กูจะเลิก
มึงก็ไปหาเอาเอง
โอ้ฟังอะไรเปล่าครับพี่ชิว
ทำไมวะมันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยหรือไงวะ
หวยไม่ได้เกลียดที่กูทุเรศ ไอ้เหี้ย
I got supplies.
เขาแจกตังค์คนละสามพัน
อันนั้น
ใครธนาธรน่ะเหรอ
อ่ะ
ผมไม่อยากได้ครับ
ผมมาตักมาวางไว้เอง
ให้คนที่เขาไอ้นี่จริงๆอ่ะเขาแบบ ขัดเขา มันก็ต้องมีอยู่แล้วพวกที่แบบมีอยู่แล้วแต่เสือกอยากจะได้เพิ่มอ่ะไปเอาอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องมีเชื่อกูเถอะ สามพันนะ
กูนี่ไงกูไม่มี
มึงก็ไปขอเขาดิไปขอที่อะไรกูกูไม่มีเหมือนกัน
ตักวางทิ้งไว้ไง
เฮ้ยมีคนยิงมาจากบนเขา
ไม่เกี่ยว
ได้ป่ะจัดการแม่กูให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังมามีแต่คนอยู่ข้างหลัง
โดนแม่งยิงไง
อ๋อมีคนใช้งานอยู่ ก็ว่าอยู่
อุ้ยมีคนยิงเราอุ้ย อุ้ย
ไม่อยากจะตายแล้วผมก็มีแรงกิน
จัดการอยู่
โอ้
เดี๋ยวอยู่
ต้องปีนผมไปเหยียบ
แต่แม่งปืนไม่นิ่งเลยว่ะแต่
Marked a location.
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เป็นแผล
เฮ้ย โอ้ยเยี่ยม
มึงอุ๊ยไม่เหี้ยอะไรวะไอ้เกี่ยวบ่อยเถอะวะ
นรก
ไอ้ทิวมันยิงกูอยู่
เออ กูยังไม่เห็นตัวมัน
จัดการมัน
ตอนนี้ตอนนี้กูอยู่ข้างหลังมันแต่กูไม่เห็นตัวมันมึงเข้าใจกูปะ
อ๋อมันอยู่มันอยู่หลังเนิน
ในบ้านก็มี
Enemies ahead!
ในหมู่บ้านก็มี
เฮ้ย
เออในรูปบาก็มีใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก้อกูแดงแป๊ดแล้ว
เฮ้ยมึงต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเหรอวะ
ไม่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 รอดูวงก่อน รอวงอัปเดตอะ วิ่งละ
โอ้กูมีคูณเฮียคูณห้าเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย อุ้ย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 คิวกูโดนยิงจากข้างบนโอ้ยกูตายเลย กูอยู่บนเขาไอ้ทิวมันมีบนเขา
กูจะช่วยมึงยังไงนะ
ไอ้ทิวในบ้าน
เออไม่ต้องช่วยไม่เป็นไรกูตายไม่เป็นไร
Marked a location.
มึงเห็นที่กูตายไหมเนี่ยบนภูเขาบนภูเขาเลย
เห็นเห็นเห็น
เจเปิดประตูมาแล้วก็มอง
นั่นแหละ กูกำลังนอนยังมีความสุขเลยไอ้สัตว์
ใช่
นั่นไงปลาสโมกฝั่งของกูเต็มเลย มีทั้งคูณหกคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง มิเกล เฮ้ยวิ่งออกไปมั่วซั่วนะมึงตรงนั้นนะกูโดนยิงอยู่
เฮ้ย
บ้านแล้วพี่ดิวยิง อยู่ในบ้าน
สวัสดีครับพี่ไผ่
พงศธร
เธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเพลงนี้วะ
ไม่ใช่ใช่วะ
ใครวะ
เมื่อเมื่อเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้นะมันผู้หญิงร้องไม่ใช่เหรอวะ
เออเฮียมันตายอรไทยเปล่า
เฮ้ย
เออ
ฝ่ายว่า
ติด
ใคร
เอาไม่ใช่เหรอ
ตามด้วย
จำได้หรือเปล่า
สรยุทธ์ไง
เออในคุก
ไอเกียวแม่งสู้ไฟมาก นี่
อย่าปล่อยคลิปเลยไม่
ในคุกเหรอ
มันก็มีส่วนเดียวไม่ใช่เหรอ
ในบ้านเต็มเลยเกล
สองตัว
เมื่อกี้เนี่ยสามสี่ตัวเลย
สองตัวสองตัวไอยตัวเดียวตัวตัวเดียวละตัวเดียวละ
หนึ่ง แล้วก็
ปาระเบิดเข้าบ้านเลย
สี่
ผมนอน
ในไก่สักที ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย